สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาเบิงวิธีเฮ็ดหน่อไม้ส้มเป็นการแปรรูปอาหารไว้กินนานๆค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เฮาได้หน่อไม้สดๆมาแล้วเฮาก็นำหน่อไม้มาปอกเปลือกออก ให้เกลี้ยงๆนะคะเบิดทุนอเลยค่ะ ตัดหัวออกก่อนนะคะ ทีแรก ปอกออกเกลี้ยงๆแบบนี้นะคะ เมื่อเฮาปอกหน่อไม้เสร็จเรียบร้อยเบิดแล้วนะคะปอกเปลือกออกแล้วก็ นำมาฝานค่ะพี่น้อง เฮาจะฝานเอาเฉพาะตรงอ่อนๆนะคะ ตรงกกเฮาก็ฝานเบิ่งค่ะถ้าแก่หลายเฮาก็ปาดออกนะคะบ่เอาค่ะ จากนั้นเฮาก็ จัก เป็นตอนเป็นชิ้นนะคะจักคือจักบักหุ่งเนี่ยนะคะพี่น้อง สับไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะจนเสร็จเบิดทุนอค่ะ ก็ฝานแบบนี้ค่ะพี่น้อง ฝานเอาเกลี้ยงๆเลยนะคะ หน่อไม้อ่อนๆค่ะเอามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มแซ่บนะคะ หน่อไม้อ่อนๆสดๆค่ะ หลังจากที่เฮา เฮาปอกเปลือกออกแล้วแล้วก็สับหน่อไม้ออกเสร็จเรียบร้อยนะคะเฮาก็จะนำหน่อไม้ มาแช่ แช่ให้น้ำท่วมๆนะคะ หน่อไม้จะบ่ได้ดำค่ะถ้าเกิดว่าเฮาแช่น้ำบ่ท่วมหน่อไม้เพิ่นก็สิดำนะคะ แล้วก็เปลี่ยนน้ำเช้าแล้วก็ยามมื้อแลงค่ะแช่ไว้ข้าม2คืนตอนนี้หน่อไม้เฮาก็ อ่อนดีแล้วนะคะสีขาวจะเห็นว่าหน่อไม้เป็นสีขาวๆนะคะ อ่อนเป็นแต่แซ่บนะคะ จากนั้นเฮาก็นำมาล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะล้างได้หลายน้ำนะคะ ล้างจากสามสี่น้ำค่ะพี่น้อง ล้างออกเกลี้ยงๆนะคะ ก่อนจะนำไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มค่ะ แล้วก็ล้าง ล้างแล้วก็ตักออกนะคะ จะเห็นว่าหน่อไม้อ่อนขาว งามค่ะเอาไปซุปไปแต่แซ่บนะคะไปต้มใส่ไก่ก็แซ่บค่ะ เอาไปอ่อมใส่กบนะคะ แซ่บค่ะพี่น้อง เดี๋ยวฉันจะขออนุญาตล้างให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะเดี๋ยวจะลงขั้นตอนถัดไปค่ะ เมื่อเขาล้างหน่อไม้ส้มสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็สินำหน่อไม้ส้มมาคั่นส้มค่ะ แบ่งออกนะคะบ่ต้องคั่นเบิดค่ะพี่น้องคั่นทีละหน่อยๆนะคะ เกลือจังสิได้เข้าหน่อไม้ค่ะ เขาก็แบ่งออกครึ่งนึงก่อนนะคะเป็นเกลือเม็ดใหญ่นะคะ มาคั่น คั่นไปเรื่อยๆนะคะเพราะจะบ่ใส่เกลือไอโอดีนหรือว่าเกลือทะเลนะคะเพราะว่าเดี๋ยวหน่อไม้ดองหรือว่าหน่อไม้ส้ม จะเน่านะคะเฮาใส่เกลือเม็ดใหญ่เกลือแกงบ้านเฮาเนี่ยแหละค่ะ ค่อยๆห้อยเกลือลงแล้วก็คั่นไปเรื่อยๆจนกว่าหน่อไม้ส้มจะยุบตัวลงนะคะหรือว่าอ่อน แล้วก็ค่อยๆใส่ไปค่ะพี่น้องซิมมึงเลยก็ได้นะคะ ว่า หน่อไม้ส้มที่เฮาคั่นไปแล้วนัวหรือยังนะคะ แต่อย่าให้เข้มเกินไปค่ะแล้วก็อย่าให้จืดเกินไปนะคะถ้าจืดเกินไปหน่อไม้ก็สิเน่าค่ะ ถ้าเข้มเกินไปหลายก็สิ เวลาเอาไปกินก็สิ ล้างน้ำหลายน้ำไปได้ก็ยังสิเข้มอยู่ก็สิบ่แซ่บเนาะค่ะ เฮาก็คั่นไปค่อยใส่เกลือไปนำแล้วก็ซิมไปนำ เอาใส่พอดีพอดีค่ะเฮ็ดพอดีพอดีนะคะ หน่อไม้ส้มเข้ากับเกลือดีเลยนะคะเฮาก็สิเอาน้ำมาใส่ภาชนะค่ะพี่น้อง ใส่ยัดๆลงไปเลยนะคะ บางคนเพิ่นก็สิใส่ขวดเป็นขวดน้ำก็ได้นะคะ ก็ได้คือกันค่ะก็ยัดๆลงไปเต็มๆ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนค่ะ ก็สิมีหน่อไม้หลาย หน่อไม้เกิดหลายนะคะ เฮาก็สิเอามาแกง เอามาต้มกินกับป่นกับแจ่วนะคะ ส่วนหนึ่งก็สิเอามาแปรรูปเป็นหน่อไม้ดองหรือว่าหน่อไม้ส้ม ไปกินเองในบ้านในครัวเรือนนะคะ เฮาใส่ในขวดโหลไว้กินได้นานค่ะพี่น้อง ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ เฮาก็มายามเบิ่งค่ะ มาซีมเบิ่งค่ะพี่น้อง ถ้าส้มแล้วเฮาก็สามารถเอาไปปรุงอาหารได้เลยนะคะ เอาไปทำอาหารได้เลย ถ้ากินบ่เบิด เฮาก็ตั้งไว้ข้างนอกในอุณหภูมิปกตินะคะ กินได้นานค่ะ เป็นเดือนเป็นปีเลยค่ะ ยัดลงแน่นๆ นะคะ ใส่เต็มๆ เลยค่ะพี่น้อง เพื่อช่องว่างไว้นิดนึงนะคะ เพราะว่าเฮาสิเติมน้ำให้เต็มค่ะ ที่เหลือก็จะใส่กระปุกอีกกระปุกหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำสะอาดค่ะพี่น้อง ใส่ไปเต็มๆ เลยนะคะ ใส่ให้ท่วมนะคะ ถ้าใส่บ่ท่วมเดี๋ยวหน่อไม้ส้มหรือว่าหน่อไม้ดองเพิ่นจะเป็นสีดำๆ นะคะ เฮาก็ใส่ให้ท่วม ใส่น้ำให้ท่วมเลย ปิดฝาให้แน่นค่ะ เรียบร้อยนะคะ ส่ำนี้เฮาก็ได้หน่อไม้ดองหรือว่าหน่อไม้ส้มเฮ็ดกินเองแล้วนะคะ มักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามคลิปถัดไปนี้ด้วยค่ะพี่น้อง ครัวสบายสบายไลฟ์สไตล์ชิวๆ ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนค่ะ พ้อกันคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบาย